ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะปมาเดนะสัมภาเมธาติ ติณโอกาสวันนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนา อาตมาคาถาซึ่งเพื่อสวดสงองค์พระศรัทธาบารมี ที่บรรดาผู้นิพพาทานบดีทั้งหลายได้พร้อมใจมากันมาบำเพ็ญกุศลประจำปัก คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหนึ่งเดือนอ้าย ตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่เป็นวันเสาร์ ตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้ตั้งใจมาบำเพ็ญกุศลบุญบารมี ในศาสนาขององค์สมเด็จพระจินสีพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อตั้งใจให้พ้นทุกข์ การที่บรรดาท่านพุทธบริษัท ตั้งใจมาทำบุญก็ดี ตั้งใจมาวัดก็ดี ตั้งใจถวายทานก็ดีตั้งใจฟังเทศน์ก็ดี ทั้งนี้ล้วนแล้วจะเป็นอานิสงส์ใหญ่ จะเป็นปัจจัยให้ทั้งหลายได้พ้นจากความทุกข์อบายภูมิ แต่ว่าบรรดาท่านผู้บริษัททั้งหลาย วันนี้จะเทศเรื่องพระโสดาบัน การเป็นพระโสดาบันนั้นเป็นไม่ยาก การที่เราคิดว่าการเป็นพระโสดาบันเป็นยากมันเป็นเรื่องของคนที่มีบารมีไม่ถึง คำว่าพระโสดาบันแปลว่าผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน มันหมายความว่าถ้าบุคคลใด ปฏิบัติตนเข้าถึงกระแสพระนิพพานคือพระโสดาบันแล้ว บุคคลนั้นก็ไม่มีโอกาสลงอบายภูมิ บาปเก่าๆทั้งหมดที่ทำมาแล้วทั้งหมด แต่นั้นจะไม่ปรากฏจะลงโทษกับท่านได้การตายของพระโสดาบันหนึ่งอย่างน้อยไปสวรรค์ ตัวอย่างที่สองไปพรหมโลก ถ้าบุญบารมีความเป็นเทวดาลดลงหมดก็จะมาเกิดแค่มนุษย์ พระโสดาบันมีสามขั้นด้วยกันคือหนึ่งสัจจะสัจจง เป็นพระโสดาบันอย่างอ่อนที่ว่าต้องเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติ เพื่อจะไปนิพพานได้ สองตัวลังตัวละ อย่างกลางจะมาเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติจึงไปนิพพานได้ สามเอตพิสี มีบารมีสูงสุดในพระโสดาบันจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกหนึ่งชาติปณิพานได้ เพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าท่านผู้ใดเป็นพระโสดาบันในกัปนี้ จะเป็นพระโสดาบันขั้นสตาคตรงเจ็ดชาติก็ดี เป็นวังกุละสามชาติก็ดี เอกุลิชีหนึ่งชาติก็ดี ทุกคนไม่มีโอกาสกลับมาเกิดใหม่ จะไปนิพพานไม่เป็นนางฟ้าก็เป็นเทวดา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าในกัปนี้ยังมีพระพุทธเจ้าบังปฏิหกองค์ ไม่ใช่ห้าองค์พระเจ้าในกัปนี้มีสิบองค์ อุบัติไปแล้วสี่องค์ เรื่องแรกเหลือพระพุทธองค์สุดท้ายหนึ่งเรื่องแรกนะ ถ้าต่อไปก็จะมาอีกห้าองค์มีพระรามขึ้นต้นมีช้างไปจะได้มีอะไรกับองค์สุดท้ายอีกห้าองค์ เรื่องราวว่าท่านเป็นโสดาบันแล้วไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหม ก็ยังใช้เวลาไม่นานนักพระเจ้าก็ทรงตรัสพระศรีอาน มีคนที่เป็นโสดาบันเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมก็ดี เขามีธุระน้อย แล้วแถมเป็นพระอริยเจ้าด้วย ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าเพียงแค่จบเดียวก็เป็นอรหันต์ปณิพานทันที ในการปฏิบัติบรรดาทางพุทธบริษัทการให้ทานเป็นของดี มีความจำเป็นต้องให้ เพราะเป็นปัจจัยเกิดมีเครื่องประดับอันเป็นทิพย์มีอาหารอันเป็นทิพย์มีร่างกายอันเป็นทิพย์ ในการที่สองการรักษาศีลเป็นของดี เพราะเป็นปัจจัยเข้าสู่นิพพานง่าย ประการที่สามการเจริญภาวนาก็ดีการฟังเทศน์ก็ดีเป็นของดีเพราะเป็นปัจจัยเกิดปัญญา ที่จะมาว่ากันเรื่องพระโสดาบัน การเจริญพระกรรมฐานของบุคคลพุทธบริษัทมีสองอย่าง อีกประเภทหนึ่งเจริญปฏิบัติตอนแบบธรรมดาธรรมดา หมายความว่าฉันต้องการสมาธิ ฉันต้องการวิปัสสนาญาณ แต่ว่าจิตใจไม่ได้ปักลงไปตรงว่าเราต้องการไปนิพพานคืออันดับแรกเราต้องการพระโสดาบัน ถ้าปฏิบัติแบบธรรมดาธรรมดาแบบนั้น ก็ยังไม่เข้าข่ายโสดาปัตติมรรค หมายความว่าปฏิบัติตามประเพณี แต่ก็ดี ถ้าจิตมีสมาธิ ถ้าตายในระหว่างสมาธิอย่างน้อยก็ไปสวรรค์ ที่อย่างสูงสุดก็ไปพรหมโลก ไปนิพพานยังไม่ได้ ทั้งนี้เพราะเราก็ยังไม่เข้าเขตในอริยมรรคอริยผล ถ้าบรรดาพระพุทธศาสนิกชน ตั้งใจตั้งแต่วันต้น ว่าเราก็เจอกระเจริญกรรมฐานวันนี้และเดี๋ยวนี้ เราต้องการความเป็นพระอรหันต์ เราต้องการพระนิพพาน แต่ว่าอันดับแรกเราตัดตอนโดยเฉพาะ ในตอนต้นนี้เราต้องการว่าโสดาบันเป็นเหตุ ก็ตั้งใจปฏิบัติข้าตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกเทพ ตอนนี้พระโสดาบันมีอะไรบ้าง เป็นของไม่หนัก พระโสดาบันของพระโสดาบันนั้นมีสามอย่างที่เรียกว่าสังโยชน์ ตัดอารมณ์เลวสามอย่างออกไปจากใจ เราก็ได้เป็นพระโสดาบันขั้นต้น เพราะดีคือมีศีลห้าบริสุทธิ์ ถ้าตัดอารมณ์เลวสามอย่างนี้จากใจโดยเฉพาะศีล รักษาศีลห้าด้วยระบบสิบด้วย อย่างนี้เป็นโสดาบันขั้นกลาง ถ้าตัดสังโยชน์สามมีระบบสิบเรียบร้อยไม่ต้องระมัดระวังทรงตัวแน่นอน เป็นพระโสดาบันขั้น เอ บี ซี ขั้นสูงสุด แต่วิธีปฏิบัติของบรรดาพระพุทธบริษัทให้ถูกต้อง อันดับแรกพระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าก่อนที่เริ่มภาวนาก็ดีพิจารณาก็ตาม เพราะการปฏิบัติกรรมฐานมีสองอย่าง ภาวนาด้วยพิจารณาด้วย เวลาใดที่จิตมีการกระสับกระส่าย เวลานั้นเราต้องการให้จิตสงบ เราก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกด้วยภาวนาด้วยแต่ก่อนนี้หน่อยหนึ่งไม่ใช่ก่อน ก่อนที่จะภาวนา ก่อนที่จะพิจารณา พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าขอบรรดาท่านทั้งหลาย จงแผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวงอันนี้ต้องทำ ยังไม่ภาวนาด้วยยังไม่พิจารณาด้วยพอนั่งปั๊บไปนอนปุ๊บนั่งนอนยืนเดินเหมือนกัน ทำได้หมด ให้ตั้งใจแผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวง คุณมีความรู้สึกว่ามนุษย์ก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกนี้ทั้งหมด เราจะเป็นมิตรที่ดีของสัตว์โลกทั้งหมด เราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร เราจะมีความสงสารเพื่อการสงเคราะห์ เมื่อหมายความว่าสงเคราะห์ด้วยวัตถุก็ดี สงเคราะห์ด้วยวาจาก็ดีสงเคราะห์ด้วยกายคือเส้นทางงานก็ดี เราถ้าไปเจอนิสัยจากเราเขาขัดข้องเราจะสงเคราะห์เขามีความสุข ถ้าหากว่าเราจะไม่สามารถจะทำได้จิตสงสารก็ยังมีอยู่ อันดับแรกองค์สมเด็จพระองค์ครูให้ทำอย่างนี้ก่อน เมื่อจิตเราคิดว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งหมดอารมณ์จิตก็เป็นสุข อารมณ์จิตก็เริ่มมีความเยือกเย็น หลังจากนั้นก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอุทุงกายังเป็นทายะ ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกหายใจเข้ารู้อยู่หายใจออกหายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออกหายใจเข้ายาวเส้นก็รู้อยู่ หลังจากนั้นก็ภาวนาตามอัธยาศัย จะภาวนาว่าพุทโธก็ได้สัมมาอรหังก็ได้นะมะปะทะก็ได้อิติสุขโตก็ได้ อะไรก็ได้ทุกอย่าง การภาวนาก็ดีการรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีถือว่าเป็นการทรงสมาธิ ขณะใดที่จิตรู้ลมเข้ารู้ลมออกเวลานั้นจิตเป็นสมาธิในอานาปานสติ ขณะใดที่รู้คำภาวนาเวลานั้นจิตเป็นสมาธิในคำภาวนา คำว่าสมาธิเขาบอกการตั้งใจ ตั้งใจมั่น คือตั้งใจรู้อยู่จุดนี้เราต้องการรู้จุดนี้ เราต้องการรู้ลมเข้าเราต้องการรู้ลมออกจิตจะรู้ตาม ขณะใดที่จิตรู้ลมเข้ารู้ลมออกวันในเวลานั้นคือจิตเป็นสมาธิจิตว่างจากกิเลส เพราะว่าเราต้องการภาวนาว่าอย่างนี้ การภาวนานั้นมีความสำคัญตั้งให้มั่น เช่นว่าภาวนาว่าพุทโธให้อยู่อยู่แค่พุทโธ อย่าให้มันเลยไปถึงธัมโมสังโฆ ถ้าเลยไปถึงธัมโมสังโฆอย่างนี้ชื่อจิตฟุ้งซ่าน ต้องบังคับให้อยู่แค่พุทโธ ให้ใจเข้าเรียกว่าพุทโธให้ใจออกเรียกว่าพุท ให้ใจเข้าเรียกว่าพุทให้ใจออกเรียกว่าโธ ถ้าทรงอยู่อย่างนี้ถึงแม้วันจะไม่นานไอ้การเวลาไม่จงอย่าบังคับ จงอย่าคิดว่าเราจะนั่งภาวนาแค่สิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงอันนี้ไม่ควร เพราะเรายังเป็นผู้ฝึก ให้ตั้งใจภาวนารู้ลมหายใจออกแค่อารมณ์สบาย เพราะว่าไอ้จิตของเรานี่มันคบกับความชั่วมานาน ได้แก่อารมณ์ฟุ้งซ่านคือนิวรณ์ มันคบกันมาตั้งหลายหลายแสนชาติ อยู่ๆก็จะบังคับให้มีการทรงตัวทั้งวันทั้งคืนทั้งชั่วโมงอันนี้ไม่ได้ เป็นธรรมดาของจิต ขณะที่เรารู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีภาวนาก็ดี สักหนึ่งนาทีหรือสองนาที จิตมันก็แล่นไปหาอารมณ์อื่น เมื่อเรารู้ตัวหันจับกลับเข้ามาใหม่เริ่มต้นใหม่ หายใจเข้าก็จะออกโทใหม่ ได้หน่อยเดียวมันก็ไปแล้วไปแล้วก็ช่างมันจับกลับเข้ามาใหม่ ต่อเมื่อมันฟุ้งซ่านจริงๆทนไม่ไหวจงเลิก อย่าฝืน ปล่อยให้ใจสบายๆไปดูวิทยุดูโทรทัศน์ไปนั่งคุยกันนอนนอนคุยกันอ่านหนังสือตามความสุข ขณะใดที่เราทำได้แล้วเวลานั้นบุญทรงตัวอยู่ไม่ถอยหลัง วันนี้ทำได้แค่นี้วันนี้ทำได้สองนาทีบุญสองนาทีก็ทรงตัว วันรุ่งขึ้นทำได้นาทีเดียวไอ้สองนาทีมันอยู่ก็เพิ่มอีกหนึ่งนาที บุญก็ทรงตัว อย่าลืมว่าขณะใดที่จิตรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกรู้คำภาวนา เวลานั้นจิตว่างจากกิเลส เราก็ค่อยๆเคาะกิเลสออกไปทีละน้อยละน้อยละน้อยกิเลสเหมือนภูเขาหินใหญ่ที่ไม่มีดินปนหินแท้แข็ง ถ้าเราจะยกมันทุ่มลงไปทีเดียวทั้งลูกยกทุ่มไม่ไหว ต้องค่อยๆแคะเคาะไปทีละน้อยละน้อยถ้าเคาะไม่หยุด ที่ว่ามีความไม่ประมาท อย่างนี้ไม่ช้าไม่นานนักกิเลสก็กร่อนลงไป ต้องกร่อนนานนักเข้าว่าทุกข้างล่างข้างล่างขาดข้างบนก็ลงมีสภาพฉันใด ในกำลังใจว่าต้องการต้องการทรงสมาธิก็เช่นเดียวกันอย่าฝืนอารมณ์ อย่าฝืนร่างกาย ถ้าจิตใจฟุ้งซ่านเกินไปเลิก เพราะว่าจิตใจกระสับกระส่ายเกินไปเลิก ร่างกายทนทุกข์ทรมานไม่ไหวถ้านั่งทนไม่ไหวก็นอน นอนทนไม่ไหวก็ยืน ยืนทนไม่ไหวก็เดิน ถ้าทั้งสี่อย่างนี้มันไม่ไหวก็เลิก เลิกซะก่อนเวลาหลังมีอยู่ อันนี้เป็นการขึ้นต้นของการเจริญกรรมฐาน ด้วยปกติธรรมดา ทีนี้ต่อมาถ้าเราต้องการเป็นพระอริยเจ้า ให้ตั้งใจโดยทีเดียวว่าเราจะเจริญกรรมฐานวันนี้ จะพิจารณาก็ดีจะภาวนาก็ตามเราต้องการเป็นพระโสดาบัน ตั้งจุดให้แน่นอนว่าเราต้องการเป็นพระโสดาบัน พระโสดาบันเขาปฏิบัติกันยังไง พระโสดาบันตัดสังโยชน์ได้สาม อย่าลืมว่ามีสามชั้นในพระโสดาบันนะ อย่างอ่อนที่เรียกว่าสัจจะสัตตุง ต้องบำเพ็ญบารมีเจ็ดชาติจึงไปนิพพาน อย่างกลางเรียกว่าโกลังโกละ ต้องบำเพ็ญบารมีอีกสามชาติไปนิพพาน อย่างเอกที่สุดอย่างสูงสุดคือเอกเอกวิชี ต้องบำเพ็ญอีกหนึ่งบารมีหนึ่งชาติไปนิพพานหรือว่าตามแบบ ทีนี้การเจริญพระโสดาบันก็ต้องการอย่างอย่างอย่างอ่อนก่อน เพราะการตัดสัญญาณเหมือนกันขึ้นหนึ่งสักกายทิฏฐิ มันแปลว่าสักกายทิฏฐิแปลว่ามีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายไม่ร่างกายไม่มีในเรา ในการนี้สอนตัดวิจิกิจฉา คือความสงสัยในความมีในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ข้อที่สามคือพระปตปรามาส รักษาสิ่งให้เคร่งครัด ฆราวาสทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ หนึ่งทรงศีลสิบให้บริสุทธิ์ พระทรงศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดให้บริสุทธิ์ แต่ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดของพระนี่อาจจะพลาดบ้างได้ที่สมาจาร ไม่เป็นไร เมื่อมาดูคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรว่าต้องว่าอย่างไรเป็นพระโสดาบันยากไหม ต้องมีสมาธิขนาดไหนไอ้นักอวดสมาธิเนี่ยมันไปไม่ถึงไหนดีไม่ดีของอบายภูมิ วันนี้ฉันนั่งได้หนึ่งชั่วโมงฉันนั่งได้สองชั่วโมงฉันนั่งได้สามชั่วโมง นั่งอวดสมาธิ แต่ว่าสมาธิเลิกแล้วก็ทำบาปได้ทุกอย่าง โกหกมดเท็จก็ได้ฆ่าสัตว์ก็ได้ลักทรัพย์ก็ได้พูดผิดในกายก็ได้ มันก็เป็นเหยื่อของอบายภูมิ ที่สมาธิของเราต้องเป็นสมาธิดีจะว่าโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดีสมาธิไม่ต้องสูง เขาใช้สมาธิแค่ปฐมฌานก็พอ ปฐมฌานเป็นยังไงก็ไม่จำเป็นต้องคิดช่างมันก็ได้ เราคิดแต่เพียงว่าเราจะตัดสังโยชน์สามให้เด็ดขาดไป สังโยชน์ข้อที่หนึ่ง ดูก่อน พระพุทธเจ้าต้องบอกว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี มีสมาธิเล็กน้อย มีปัญญาเล็กน้อยแต่ศีลบริสุทธิ์อันนี้ต้องจำให้ดีนะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง แต่เราโสดาบันนั้นมีสมาธิเล็กน้อย มีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ เมื่อตั้งใจเพื่อความเป็นพระโสดาบัน อันดับแรก แล้วก็ตั้งใจคิดถึงร่างกายของเรา ร่างกายของบุคคลอื่น ว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีทั้งหมด ที่เกิดมาในโลกนี้มันต้องตาย ร่างกายของเรามีความจำเป็นจะต้องตาย เราจะตั้งใจอยู่ขนาดไหนกินยาอย่างดีกินอาหารที่กินของที่อย่างดีมันก็ต้องตาย ไม่มีใครพ้นจากความตาย แต่เราคิดว่าความตายจะมีกับเราเมื่อไร อายุหกสิบหรืออายุเจ็ดสิบอายุแปดสิบอายุเก้าสิบอายุหนึ่งร้อยปีอันนั้นไม่ถูก ให้มีความรู้สึกไว้เสมอว่าวันนี้เราอาจจะต้องตายก็ได้ ตามพระบาลีที่แต่ว่าอัปมาเดนะสัมปาเดถะที่ตรัสไว้ ว่าท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม จงอย่าประมาทในชีวิตคิดว่าพรุ่งนี้จะตายมะรืนนี้จะตายไม่ถูก เราคิดว่าวันนี้เราอาจจะตายก็ได้ ถ้าเราคิดอย่างนี้ทุกวันตื่นขึ้นเช้าขึ้นมา คิดว่าวันนี้เราอาจจะไม่เห็นแสงอาทิตย์ ไม่เห็นแสงอาทิตย์แล้วแล้วหรืออาจเราอาจจะไม่เห็นความมืดอาจจะตายก่อนก็ได้ ต้องสร้างความดีไว้ พอตอนเข้ามาไปก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เราอาจวันพรุ่งนี้เราอาจจะไม่เห็นไม่เห็นแสงอาทิตย์อาจจะตายก่อนก็ได้ อย่างนี้ชื่อตัดสักกายทิฏฐิตัวแรก เขาว่าโสดาบันเริ่มเป็นพระโสดาปัตติมรรค ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าพระโสดาปัตติมรรคเริ่มต้น ข้อที่สอง เรามีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์อย่างแท้จริง ไม่สงสัยในความดีของท่านสำหรับพระ เอาเฉพาะพระอริยเจ้า พระที่บวชมายังไม่เป็นพระอริยเจ้าเราก็เคารพ แต่แต่ว่าพระประเภทนี้ไม่แน่นอนครับ ดีบ้างเลวบ้างดีดีน้อยเลวมาก ต้องถือพระอริยเจ้าตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป แต่เราไม่สงสัยในความดีของท่านต้องโสดาบันไม่สร้างความเลวแล้ว ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจทั้งพระพุทธเจ้าก็ดีทั้งพระธรรมก็ดีทั้งพระอริยสงฆ์ก็ดี ถ้าจิตใจเรามีความมั่นคงอย่างนี้ ท่านเรียกว่าพระโสดาบันพระโสดาปัตติมรรคเข้าขั้นกลาง อย่างนี้เป็นโสดาปัตติมรรคแล้วนรกเขารังเกียจ ถ้าถึงขั้นนี้ไม่มีโอกาสลงนรก ไปนรกก็ได้เขารังเกียจ ไปได้แต่แต่สวรรค์หรือพรหม ต่อมาขั้นสุดท้าย ศีลปตปรามาส ตั้งใจรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ ขึ้นชื่อว่าสิกขาบทห้าประการ เราจะไม่มีการบกพร่อง ก็จะมีอารมณ์ทรงตัวบริสุทธิ์ผุดผ่อง เพราะว่าขณะใดถ้ายังเผลออยู่ บางครั้งยังเผลอ ยุงกัด เอามือเข้าไปลูบยุงแรงเกินไปยุงตาย เจตนาไม่มีศีลไม่ขาดแต่ยังไม่เป็นพระโสดาบันแท้ ยังไม่เป็นโสดาปัตติผลผลยังเป็นพระโสดาบันปฏิบัติ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ายังเผลอ ถ้าบังเอิญสติของเราไม่มีความมั่นคงยุงมันกัด ค่อยๆลูบ นวดเอามือแตะเนื้อก็ยังห่างยุง แล้วเริ่มเข้าไปหายุงพอใกล้จะถึงยุงก็บินหนีไป กำลังใจอย่างนี้ทรงตัว ชื่อว่ามีศีลบริสุทธิ์ครบถ้วนเอาทุกข้อนะ ที่ที่ยกตัวอย่างให้ฟัง ว่าหนึ่งถ้าเรายังมีความรู้สึกว่าคิดว่าเราจะตาย สองมีความเคารพต่อพระไตรสรณาคม สามทรงศีลห้าบริสุทธิ์โดยไม่ต้องระวัง เพราะการเดินไปไม่เห็นสัตว์เหยียบสัตว์ตายไม่มีเจตนา โยนของไปไม่เห็นสัตว์เล็กๆสัตว์ตายก็ถูกทับไม่มีเจตนา ถ้าโยนของไปถูกคนเดินมาตายไม่ได้ตั้งใจอย่างนี้ศีลไม่ขาด คือไม่ขาดจากความเป็นโสดาบันเพราะไม่ตั้งใจศีลทุกข้อต้องตั้งใจ ทีนี้เมื่อทุกคนตัดสังโยชน์สามได้ครบถ้วนท่านยังไม่ได้เรียกว่าโสดาบันแท้ต้องดูอารมณ์ เมื่อจิตตัดสังโยชน์สามได้ครบถ้วนเวลานั้นจิตจะเข้าถึงโคตรภูญาณ คำว่าโคตรภูญาณก็หมายความอยู่ในระหว่างโลกิยะกับโลกุตระ มันก็ลำรางเล็กๆเรายืนค่อมอยู่ฝั่งโน้นเป็นพระโสดาบัน ฝั่งนี้ยังเป็นโลกีวิสัย ขาสองขาคล่อมทั้งสองข้างอย่างนี้เรียกว่าโคตรภู จะเป็นพระอริยะก็ไม่ใช่จะเป็นปุถุชนก็ไม่ใช่มันคล่อมกันอยู่ ในระหว่างที่คล่อมกันอยู่นี้จิตจะมีความรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ มีความต้องการอย่างเดียวคือนิพพาน ใครยังพูดว่าสวรรค์ดีนรกดีด้วยโน่นด้วยนี่ฉันไม่ต้องการฉันต้องการนิพพาน แต่การทำมาหากินต้องเป็นไปตามปกติ พระโสดาบันยังไม่ต้องแยกคู่ตัวผัวเมีย คนยังไม่แต่งงานก็แต่งงานได้แค่ศีลห้าบริสุทธิ์ ตอนนี้ถ้าจิตเข้าถึงขั้นเด็ดขาดตัด โลกิยสัย ถ้ายกเท้าไปวางฝั่งนั้นทั้งหมดเป็นพระโสดาบันเป็นพระโสดาบันปฏิผลขั้นต้น พอจิตเข้าถึงพระโสดาบันปฏิผลขั้นต้น ตอนนี้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งมันจะเกิดขึ้นนั่นคืออารมณ์ธรรมดา การรักนิพพานยังรักอยู่ ชอบใจอยู่เฉพาะนิพพาน แต่อารมณ์ธรรมดาเริ่มเกิดจะมาเกิดเบาๆไม่หนานัก ไม่หนักแน่นนัก การถูกด่าถูกว่าถูกตำหนิ ขนาดนี้เราเคยโกรธโกรธมาก แต่ว่าพอถึงพระโสดาบันอาจไม่พอใจบ้างแต่มันโกรธน้อย ความไม่พอใจน้อยลง แต่หายเร็ว แต่ว่าโสดาบันยังมีความรักในระหว่างเพศยังมีความรักสวยงามแต่ว่าเขาไม่ได้ให้เขาแต่งตัวนะ เพราะว่ายังต้องครองเรือน พระโสดาบันยังมีความอยากร่ำรวย เราต้องการร่ำรวยอยู่ในขอบเขตของศีล คือไม่ละเมิดศีลห้า พระโสดาบันยังมีความโกรธแต่โกรธนิดหนึ่ง เดี๋ยวก็หายพระโสดาบันยังมีความหลงในชีวิตคือแต่งตัวอย่างแต่งตัวสวยอย่างเป็นนั่นอย่างเป็นนี่ แต่ได้ว่าไม่ลืมความตาย ก็รวมความว่าการเป็นพระโสดาบันของบรรดาพระพุทธบริษัททั้งหลายเป็นของไม่ยาก ถ้าเรารู้จักไอ้ที่ยากเพราะว่าคนไม่รู้เรื่อง ก็คือมันไม่เป็นเรื่อง เรารักษาศีลกันมาตั้งนานเคยคิดว่าเราต้องการเป็นพระโสดาบัน เราเคารพพระพุทธเจ้าด้วยเรื่องพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งพระธรรมเป็นที่พึ่งพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เราเคยคิดว่าเราต้องการพระโสดาบันเปล่า ไม่ได้คิด เราเจริญสมาธิจนเกือบตาย ตั้งชั้นโน่นตั้งชั้นนี่นั่งแบบนั้นนั่งแบบนี้จะไม่เคยคิดว่าเราจะเป็นพระโสดาบัน อย่างนี้ก็เรียกว่าเจริญเปล่า การทำอย่างนั้นยังเป็นเหยื่อของอบายภูมิ เพราะจิตใจไม่แน่นอน ต้องมุ่งเฉพาะลงไปว่าการเจริญกรรมฐานและการทำบุญครั้งนี้เราต้องการพระโสดาบัน อย่างวันนี้ที่ท่านมา ท่านตั้งใจกล่าวนโมตัสสะแสดงถึงความเคารพต่อพระพุทธเจ้า แต่การที่สองก็บอกว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง อย่างนี้มันเป็นพระโสดาบันปฏิมรรคแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้คิดปล่อยเราไปก็เราไปไม่ใช่โสดาปัตติมรรค ต้องตั้งใจไว้โดยเฉพาะ ว่าหนึ่งในชีวิตนี้เราต้องการมาโสดาบันเป็นขั้นต้น อันดับแรกเราไม่ลืมความตายความตายต้องนึกทั้งตอนเช้าและตอนเย็น วันนี้กล่าวมาแล้วแต่การที่สอง เราจะมีความเคารพพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ แต่การที่สามเราจะทรงศีลห้าบริสุทธิ์ เฉพาะศีลห้าเนี่ยเราตั้งใจรักษาก็จริงแต่ว่ามันลืมบ้างเผลอบ้าง ถ้าลืมบ้างเผลอบ้างจะเป็นโสดาบันปฏิมา แต่ไม่มีการตั้งใจจะทำถ้าศีลห้าไม่ลืมไม่เผลอไม่ทรงตัวเองเป็นพระโสดาบันปฏิผล แต่คำว่าปฏิผลก็จะลืมตอนโคตรภูญาณ ในเมื่อทรงศีลห้าบริสุทธิ์แล้วเราก็ตั้งใจต้องตอนจบอยู่คือพระนิพพาน หลังจากนั้นจิตยอมรับหนังสือกฎธรรมดา ก็พิธีโลเกอนันทิโตคนที่เกิดมาในโลกนี้รู้ไม่ตกจุฑาลงก็มี อะไรไม่เกิดขึ้นที่ไม่ชอบใจเราเราเคยไม่ชอบใจแรงอย่างนี้เราชอบไม่ชอบใจเบาลง เราโกรธเบาลง เพราะว่าหายเร็วจะนี้เป็นต้นอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาบอกสัญญาณสามสิบนาทีปรากฏแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี